อาจจะพูดได้ว่าไม่มีชาวภูเก็ตคนไหนที่ไม่เคยได้ยินหรือไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้ ว่าด้วยตำนานแห่งความรักที่อยู่คู่กับสะพานสารสินสะพานคู่บ้านคู่เมืองของชาวภูเก็ต ที่สร้างข้ามช่องปากพระ โดยตำนานรักสะพานสารสินเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ต ว่าด้วยโศกนาฏกรรมของหนุ่มสาวสองคนที่ตัดสินปัญหาด้วยการใช้ผ้าขาวม้าผูกต่อกันมัดตัวเองกระโดดจากกลางสะพานลงสู่พื้นน้ำในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2516 เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มหญิงสาวที่แตกต่างกันด้วยชาติตระกูลและฐานะทางสังคม จุดเริ่มต้นความรักของชายหนุ่มขับรถโปทองหรือรถสองแถว นามว่าโกดำแซ่ตัน และหญิงสาวชื่อกิ๋วกาญจนาแซ่หงอ ชาวตำบลท่าฉัตรชัย จังหวัดภูเก็ต ก็คงไม่ผิดแผกจากความรักธรรมดาทั่วไป ความสิเนหาเริ่มผลิบานในสองดวงใจอันบริสุทธิ์ เขาสองคนหลงรักซึ่งกันและกัน แต่อุปสรรคที่สังคมในขณะนั้นยัดเยียดให้พวกเขาก็คือความแตกต่าง โกดำเป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำ ส่วนกิ๋วคือนักศึกษาวิทยาลัยครู ผู้พรั่งพร้อมไปด้วยชาติตระกูลและฐานะทางสังคม แต่เพียงแค่นั้นแหละ ภาพความสดใสของความรักที่มนุษย์คู่หนึ่งพึงมีสิทธิ์ จึงกลายเป็นภาพความมืดมนสิ้นหวังในสายตาคนรอบข้าง โดยเฉพาะครอบครัวของกิ๋ว ผู้เป็นพ่อได้พิพากษาความรักของลูกสาวตนกับโกดำผู้ด้อยค่าในทันทีหลังจากทราบเรื่อง เนื่องด้วยพ่อเลี้ยงกิ๋วแบบเผด็จการไม่ให้อิสระทางความคิด และมุ่งหวังให้ลูกสาวตนได้แต่งงานกับคนฐานะดีมีชาติตระกูล ถึงแม้ว่ากิ๋วจะโตจนมีอาชีพเป็นครูแล้วก็ตาม แต่ผู้เป็นพ่อก็ยังคงกีดขวางทุกหนทาง เพื่อให้ความรักต้องห้ามในสายตาของเขาสิ้นสุดลงให้จนได้ จึงทำให้โกดำเป็นของแสลงในจิตใจพ่อของกิ๋วอย่างไร้เหตุผลที่จะผ่อนปรนลงได้ ทั้งกิ๋วและโกดำย่อมรู้ดีถึงอุปสรรคที่ตนเองจะต้องผ่านพบ หากริเริ่มครองรักด้วยสภาพสังคมในขณะนั้น พวกเขาจึงใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อเป็นบทพิสูจน์ให้ผู้เป็นพ่อได้เห็นถึงความรักที่มีให้แก่กัน แต่ไม่ว่าจะทำเช่นไรก็ไม่เป็นผล เมื่อผู้เป็นพ่อของฝ่ายหญิงไม่ยอมเปิดใจ โดยหลายครั้งที่กิ๋วถูกบิดากักขังและทุบตีเยี่ยงทาสเพราะแอบลักลอบพบกับโกดำ อีกทั้งพ่อยังไม่ละความพยายามในการยัดเยียดลูกสาวให้กับเศรษฐีมีเงิน ถึงผู้เป็นพ่อจะแข็งกร้าวต่อหัวใจของลูกสาว แต่ความรักและการพยายามฝ่าฟันอุปสรรคของโกดำและกิ๋วก็สามารถชนะใจชาวบ้านท่าฉัตรไชยได้ จากการที่ไม่เป็นที่ยอมรับในตอนแรก ชาวบ้านทุกคนทราบดีถึงความรักที่มีอุปสรรคในครั้งนี้ หลายคนพยายามเกลี้ยกล่อมผู้เป็นพ่อของกิ๋วให้ยอมรับโกดำเป็นลูกเขย แต่ก็ไม่ได้รับการยินยอมไม่ว่าจะด้วยวิถีทางใด มองลึกลงไปถึงความรักของคนทั้งคู่ที่ก่อเกิดตั้งแต่กิ๋วยังเป็นนักศึกษาจนกระทั่งกลายมาเป็นครู ก็นับเป็นระยะเวลาไม่น้อย หากไม่ใช่เพราะครอบครัว โดยเฉพาะผู้เป็นบิดาที่ไม่เห็นด้วยอย่างหนักแล้ว เรื่องราวของพวกเขาก็คงกลายเป็นความรักที่ธรรมดาสามัญไม่มีความสลักสำคัญให้ต้องจดจำ หากแต่โชคหรือสวรรค์กันแน่ไม่รู้ที่ไม่เข้าข้าง เมื่อบิดาของฝ่ายหญิงนั้นเลี้ยงลูกสาวแบบไม่ให้อิสระ และต้องการให้กิ๋วแต่งงานกับคนมีฐานะ อุปสรรคขัดขวางต่างๆ นานาจึงตามมาไม่หยุดไม่หย่อน ทั้งกีดกันไม่ให้ได้พบหน้า และหนักหนาไปจนถึงขั้นลงไม้ลงมือทุบตี เมื่อกิ๋วขัดใจและไม่โอนอ่อนตามความประสงค์ของผู้เป็นบิดา โดยชาวบ้านในย่านท่าฉัตรไชยต่างทราบดีถึงอุปสรรคความรักของหนุ่มสาวทั้งสอง ด้วยความเป็นห่วง หลายคนได้แนะนำให้โกดำเลิกกับครูกิ๋วเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของทั้งคู่ ขณะที่ผู้ใหญ่มีหน้าตาในละแวกหลายคนอาสาเข้าไปพูดคุยกับบิดาของครูกิ๋วหวังให้ยอมรับโกดำเป็นลูกเขย เพราะเห็นใจในความรักอันมั่นคงของหนุ่มสาว แต่ไม่ว่าคนทั้งคู่จะพยายามพิสูจน์ความตั้งใจและความรักที่มีให้แก่กันอย่างไร บิดาของฝ่ายหญิงก็ยังไม่ยอมรับ และไม่มีทีท่าว่าจะเปิดใจให้แม้แต่น้อย เมื่อสิ้นไร้หนทางและอัดอั้นตันใจจนถึงที่สุด เมื่อไม่สามารถสมหวังในรักได้ ทั้งคู่จึงลอบนัดพบกัน โดยได้เตรียมนำผ้าขาวม้าผูกมัดหัวใจทั้งสอง แล้วก้าวย่างขึ้นบนราวสะพาน ตัดสินใจกระโดดลงไปในน้ำเพื่อประสงค์ปลิดชีวิต และปิดฉากความรักของทั้งคู่ โดยการผูกมัดผ้าเข้าด้วยกัน อาจจะสื่อถึงการที่พวกเขาจะได้อยู่คู่กัน ไม่ต้องพลัดพรากกันอีกต่อไป แม้แต่ความตาย โดยทั้งคู่กระโดดลงสู่พื้นน้ำในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2516 ทิ้งเรื่องราวความรักอันซาบซึ้งให้ผู้คนเบื้องหลังได้เล่าขานสืบต่อกันมา ภายหลังก็ได้พบร่างไร้วิญญาณของทั้งคู่ สร้างความเสียใจสถานความรู้สึกของชาวบ้านท่าฉัตรไชยเสมอมา ซึ่งสะพานสารสินยังคงตั้งตระหง่านอย่างเดียวดาย เพื่อเป็นสักขีพยานให้แก่สองหัวใจที่ระทม เหตุผลที่ตำนานสะพานรักสารสินยังคงตราตรึงจิตใจผู้คนมาอย่างยาวนาน แม้จะถูกเล่าสู่ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งนวนิยาย ละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็คือคำว่ารักแท้ โดยความรักของโกดำและกิ๋วปราศจากคำครหาจากคนรอบข้าง เฉกเช่นความรักของหนุ่มสาวทั่วไป แม้ว่าตอนจบจะมีเพียงสะพานสารสินเท่านั้นที่เป็นประจักษ์พยานให้กับความรักของพวกเขา แต่วีรกรรมในครั้งนี้ก็ได้ถูกบันทึกไว้ และเป็นบทเรียนที่ทุกคนควรศึกษาถึงความหมายของคำว่ารักที่แท้จริง เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่จริงๆแล้วสิ่งนี้คือความสูญเสียอันเป็นนิรันดร์